โอ้เล่นขี้ตม ชาติเจริญทรัพย์เล่นขี้ตม <laughs> สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้มีแต่ขี้ตมกับหินครับ วันนี้เราอยู่กับ พี ซี เจ็ดสิบครับ มีแต่ตมทั้งนั้นเลย หัวหน้ากบเจ้า ขุดอะไรวะเนี่ย อ่ารถไถเขาก็ใช้อิสกิ เดี๋ยวมาดู ขึ้นบ่อลั่นๆ ขึ้นไหวไหม โอ้ โอ้ โอ้ยไหวไหม โอ้เดี๋ยวไปดูมุมนู้นครับ มุมนู้นน่าสน เออขึ้นแบบ ลั่นๆเลย แบบควันขโมงเลยครับ <laughs> อันนี้ขุดเจอแต่หินครับ โอ้ปุงกีไปหมดแล้วลูกพี่สลัก บูท เดี๋ยวไปดูมุมนู้นครับตอนเขาขึ้นดีกว่า เอ๊ะไม่มีปลาไหลบ่หน้ากบ หรือยังไง อ่ะลงมาแล้วครับขาแรง เอ๊ะจะเดินลัดไปได้ไหมนี่ เที่ยวละสิบบาท อันนี้เจองานหนักหน่อย เอา เจองานหนักหน่อยครับ โอ้รถเปื้อนไปหมดเลยหัวหน้ากบ เล่นแต่โคลน เป็นรูอะไรวะเนี่ย รูยังใหญ่เลย รูปลาไหลหรือเปล่า <laughs> โอ้อากาศร้อนครับ ได้ข่าวว่าพายุจะเข้า วันที่หนึ่งที่สอง ร้อนมาก ฟืดฟาดเหมือนกันครับ ไม่มีเวลาไปล้างเลยดิ ทำแต่งานครับทีมงานนี้ ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ขึ้นฮีโน่ เครื่องในอะ สองร้อยสิบ รถวิ่งกี่คันวะนะ หนึ่งบอกต่อซูโม่แล้วก็สองสามสี่ ห้าคันครับ มีอยู่ห้าคัน เดี๋ยวมาดูดำกรีนขึ้นจะไหวไหม เห็นเขียวๆก็ดำกรีนนะ โอ้ใส่เยอะเหมือนกัน อ้าวพอละมั้งเอ้ยยัง เอาอีก อ้าว โอ้ ยังอีก โอ้หัวหน้ากบเจ้าทำไมใส่เยอะจัง เอาจัดไปครับต้องใส่เยอะๆเอาใจลูกค้า เอามาดูรถแรงๆครับขึ้น โอ้ ต้องเหยียบแบบเต็มที่แล้ว โอ้ยชิวๆ สบายๆครับ อุ้ยมาอีกคันหนึ่ง เป็นหกคันครับ เอ้ยเจาะเข้า แข็งนิดหน่อย เสียชาติไม่อยู่ครับเราก็เลย มาขโมยถ่าย ถ่ายลง YouTube ให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน เดี๋ยวเสียชาติจะได้ยินครับ อ้าว ใครต่อไป โอ้รถเยอะแยะเลยหกคัน สลับกันวิ่งครับ จะไหวไหมแคนเตอร์ เดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นกันดีกว่า มุมขึ้นแบบ โหดๆหน่อย เอ๊ะมีรถไถอยู่ทำไมไม่เอามาทำทาง อ่าเดี๋ยวมาดูแคนเตอร์ครับแต่เราไปดูด้านหน้า ตรงนี้เราดูแล้ว นี่ครับเรามาดูมุมนี้เลย มุมขึ้นจากบ่อ ว่าจะขึ้นไหวไหม เฮ้ยจานกบก็ฉลาดครับ ขุดเสร็จก็เอาโคลนลงมาตรงนี้เลย คอยคอยบ่กิน <laughs> ชอบแต่ถ่าย เจ้าของที่ครับ ซื้อ เอ็ม ร้อย ซื้ออ่า เอ็ม ร้อยห้าสิบ ซื้อสปอนเซอร์ มาฝากให้ครับ คนขับรถ ก็ดีเหมือนกันครับ ขึ้นไหวไหมนี่ ไหวไหม
ไหวพยายามบอบ
ยายไหวแต่ยังบอบ โอ้มีแต่โคลนเลยเหรอ
เราเวียนแน่น
อ๋อ รถไถมีทำไมไม่เอามาอ่ะ ทำทางอย่างเดียวป่ะ อันนี้เครื่องเท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบห้าแรง เปลี่ยนเครื่องใหม่ ของอะไรอ่ะฮิโน่ ร้อยห้าสิบห้าแรงฮิโน่คือ หัวก็เปลี่ยนใหม่ หัวนี้เท่าไหร่อ่ะ ห้าหมื่นสอง หัวห้าหมื่นสอง นะครับ หัวแคนเตอร์อ้าวกระจกมันแตกด้วยนี่ ไปโดนอะไรอ่ะ น่าจะโดนหิน พอละมั้ง โอ้แต่เครื่องใหญ่อยู่ ร้อยห้าสิบห้า ทางชันเหมือนกันนะ เอา ไปไม่ต้องมีแอร์ครับ ร้อน คนขับร้อนเลยไม่มีแอร์ อ่ะ เกียร์หนึ่งครับต้องเหยียบเต็มที่แล้ว อาด โอ้ โอ้ โอเคครับผ่านถ้าคันนี้ผ่านคันอื่นก็ <laughs> น่าจะผ่าน โอ้ เราดูทุกมุมแล้ว ต่อไปคันไหนเนาะ อยากดูบอกต่อซูโม่ จะมาไหมบอกต่อซูโม่ นี่จานกบ ทำทางให้อยู่ ตรงนี้เอาไม่อยู่ครับอ๋อเดก้า ร้อยเก้าสิบห้าแรงครับ มาแล้ว เดี๋ยวมาดูคันนี้ สวัสดีครับ <laughs> เจเจน โอ้สติ๊กเกอร์เยอะแยะเลย ดูคันนี้นะ ร้อยเก้าสิบห้าแรงขึ้น แดดร้อนมากเลยครับหาที่หลบแดดก่อน ตรงนี้ มีร่มไหม <laughs> ไม่เอาร่มมาครับแดดร้อนมาก เราจะอยู่กับทีมงานชาติเจริญทรัพย์ประมาณสองชั่วโมงครับ แล้วเราก็จะไปต่อ ไปไหนยังไม่รู้ <laughs> อัธยาศัยดีมากทีมงานนี้ครับ เป็นทีมงานที่ คุ้นเคยและรู้จักกัน มีเก้าอี้นั่งให้ดูครับตากแดดเราก็ทน เราจะนั่งตรงนี้เลย ร้อนตูดไหม อู้ โคตรร้อนเลย เดี๋ยวมาดูได้กล้าขึ้นกัน ตรงนี้วิ่งติดกับวัดเลยครับ วัดบ้านถนนน้อย โซนอำเภอบ้านกรวด สลับกันวิ่งครับ วิ่งใกล้ๆ เขาเรียกปากบ่อนะนี่ นี่เทตรงนี้เลยครับดำอยู่ตรงนี้แหละ รถไถก็ใช้อิสกิ อ่ะ มา ขึ้นมา แบบลั่นไหม ลั่นนิดหน่อย โอ้ ค่อยๆขึ้นครับ โอ้ โอเคเลย นี่สลับกันวิ่งครับคันนี้ดูแล้ว ส่วนบอกต่อซูโม่ยัง นี่ต่อซูโม่ อันนี้ก็ โอ้เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวคุยกับต่อซูโม่ก่อน ขับโดยเสียแจ็ค เฮ้ยร้อนไหม โอ้สวัสดีครับ เย็นไหมโอ้สตาร์ท
ได้อยู่
พอพอได้บ่ได้กี่เที่ยวละ กลัวโควิดเหรอ กลัวโควิดบ่
ไปเป็นงั้นเลย
อ๋อ <laughs> เฮ้ยขอเสียงหน่อยสิ เสียงต้นหน่อยดิ โอ้โห โอเคโอเค ยอด เออ นี่ครับรถไถก็ใช้อิสกิ อิสกิใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ น่าชอบเสียงลั่น เอ๊ะทำไมเขาไม่ดันเนาะ หรือเขาร้อน ดับเครื่องเลยครับ ว่าจะมาดูความแรงซะหน่อย นี่ครับ ห้าสิบห้าแรงหรือห้าสิบสี่แรงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ก่อนลงถ่ายแต่รถครับขับ ออกมาแล้ว เจ้าของที่เขาชี้แล้วเฮ้ยดันตรงนี้หน่อยสิ
นี่ไหม
นี่ไหม
นี่ไหม แค่บางนี้ไหม
อืม
ที่มันเดิมแต่มันมองนี้มันแคบน้อยนึงบ่เวลาเบียนรถเลี้ยวรถไหม เอาที่ตรงนี้เออสักสองรถเนาะครับผม เอาตอนนี้ออกนั่นมองรถ จังกันละ เพราะนั่นก็สีดันมานั่นมันก็สีมันก็สีไล่กันเนาะลงสองรถ
เรียบร้อยแล้วครับบอกกันที่เรียบร้อยแล้ว อ๋อเดี๋ยวกลับแล้วครับนี่คือสถานที่ ในการทำงานของชาติเจริญทรัพย์ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องหกล้อดั้ม Green ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ